สวัสดีผู้ชมขอโทษนะคลิปที่เราเพลงมันดังใช่ไหมแต่ทุกคนก็ได้ยินเนาะโอเคนะผมจะไม่รีวิวซ้ำมา ต่อไปผมวันนี้ผมจะมารีวิวละครที่ชื่อว่าซากุระจากเรื่องนารูโตะ ผมก็แบบเดิมเลยซึ่ง skill ของเขาเนี่ย มันดีมากเออลักษณะของซากุระอยู่นิ่งๆก็จะทำท่าเหมือนท่าผู้หญิงเลยครับ เอาขายืดเอาหน้าอกอะไรพวกนี้เวลาวิ่งก็จะเป็นท่านารูโตะครับปกติเลยในเนื้อเลือดมา เริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวนั่นนะ อ่ะเข้าเลย เดี๋ยวขอเข้าขอเข้าแป๊บนึง โอเคผมเข้ามาแล้วมา จะเข้าไปใน dungeon คนเดียวเหมือนเดิมรีวิวไง เออการ์ดการ์ดที่ผมใส่เนี่ยผมก็ใส่เหมือนเดิม ผมแนะนำให้เป็นการ์ด ให้เป็นการ์ด support ครับก็คือการ์ดสายเลือดให้แนะนำผมแนะนำเป็นการ์ดสายเลือดครับ ให้เลือดซากุระเยอะๆซึ่งผมเนี่ยแหละผมใส่การ์ดสายเลือดกับหน้าเมนนิดหน่อยซึ่งเป็นสายที่ดีมากมารีวิวเลย skill แรกเหรอมาดูลักษณะซากุระวิ่ง แป๊บนึงนะขอดูต่อยก่อนเวลาต่อยก็ต่อยแบบปกติเลยต่อยแบบท่าแอทเทแบบ <coughs> แล้วก็เวลาใช้ท่าผู้ชนก็พูดปกติเวลาเดินนารูโตะครับเวลาอยู่นิ่งก็ทำท่าผู้หญิงนะมาเริ่มกันเลย skill แรกเป็น skill ที่ผม ว่าจะไม่ค่อยโหดมันนะแต่ว่าโหดวะ มันเหมือนเป็น skill อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวเดี๋ยวขอรอไททันมาก่อน มันมัน เหมือนจะเป็น skill อะไรสักอย่างนะเหมือนจะทำให้ศัตรูเฮ้ย level up เลย อ๋อเป็น skill ปาดาวกระจาย เดี๋ยวครับ skill ที่สามเป็น support นะเออเดี๋ยว skill ที่สองคืออะไร คือการเหมือนไททันน่ะเหมือนทำไททันก็ทำได้เท่าเนี่ยดาดูเนี่ยแบบนี้เลย คือถ้ากระทืบพื้นครับเนี่ยซากุระก็กระทืบได้เหมือนกัน นะครับ มา skill ต่อไปเป็น skill support ซึ่งผมยังไม่อยากใช้บ้างเลยแต่แป๊บนึงนะขอขอใช้ท่า เออแป๊บนึงขอต่อยอ่ะ เดี๋ยวผมขอทำให้เลือดน้อยก่อนนะชาติสามต้องเลือดน้อยมาก แป๊บเออซึ่งท่าสองกับท่าหนึ่งเนี่ยโหดจริง มันเป็นสายโจมตีได้ไหมได้อยู่แต่แนะนำให้ support ใช่ผมแนะนำให้เป็น support ให้เป็นสาย support มากกว่าแล้วให้ใส่การ์ดเลือดเหมือนผม มาไททันมาพอดีเลยมาทำเลือดให้น้อยๆหน่อยเพื่อน เดี๋ยวเราจะให้มันทำเลือดให้เราน้อยๆนะแต่เราขอหลบเท่หน่อย หลบเท่ไหม หล่อเท่แต่เป็นตัวผู้หญิงไงมาช่วยทำ damage น้อยหน่อยเออพอเราอยากหิวเลือดเราใช้ท่านี้ท่าที่สามเป็นการหิวเลือด แล้วถ้าเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆสามารถว่าไงดีอ่ะคือแบบ คือถ้าเราเลือดน้อยเราใช้ท่าสามหิวเลือดครับแล้วเวลาเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆมันก็จะ support เพื่อนด้วย ปาดาวกระจายโอ้โหไททันเกือบตายท่าที่สามนี่อย่าไปใช้กับบอสตรงนู้นมาเลย ใช้เลยแล้วกัน เออกระแทกแล้วขยับด้วยนะมา skill ที่สุดท้าย damage อุ้ยอุ้ยไม่โดนแต่เป็น skill ที่แบบโหดจริงๆอ่ะแม่งกระโดดกระทืบตุ่ม อืม ฮิวก่อนฮิวก่อนสาย support ต้องเล่นกับเพื่อนเลยตัวเนี้ยแต่ว่าเล่นเดี่ยวก็ได้นะมันฮิวเลือดให้ตัวเอง skill มันโกง อยากใช้ ulti ปิดฉากวะแต่ขอโทษนะมันจะไปใช้กับบอสตัวนู้นก็ได้ เออหิวเลือดเออเวลาหิวเลือดมันไหวพาด้วยนะ มาปาดาวกระจายไกลได้ไหม ไม่รู้สิไม่โดนไม่โดนมา โอ้ ผมเอาการ์ดมามีไหมไม่ครับผมเอาการ์ดเลือดมาครับ เอาการ์ดใส่เลือดมา damage น้อยมากอะการ์ดที่ให้อะ damage อะเออซึ่งสายพอเอาสายเลือดมามันยันแรงแปลว่ามันโจมตีได้สิเออใช่ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะแบบเรายังไม่รู้ว่าเล่นกับเพื่อนยังไง แบบอะไรประมาณเนี้ยแบบเราใช้ซากุระสู้ก็ได้นะแต่แนะนำสาย support กับเพื่อนดีกว่าอย่าไปสู้เลยเหมือนผมเนี่ย แต่ผมก็สู้ได้นะเพราะว่าผมเพราะว่าการ์ดเลือดผมเพิ่มเลือดเอ้ยเหมือนจะเพิ่ม damage ให้ผมนิดนึงไงเลยแรงไงมันนะ มา กระทืบคืนแม่งเลยมา หิวเลือดปะเนี่ย โอเคเราหิวเลือดแล้วอืม โอเคปลาดาวก็เออ combo ก็มีนะ มี combo ด้วยทุกคน อยากดู combo ไหม ใครก็อยากดูอ่ะนะแนะนำดู combo นะเดี๋ยวให้ดู combo แป๊บนึงสิ ดู combo นะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึง มามาอุ๊บ combo ของผมง่ายๆครับ แป๊บนึงสิขอเวลาไม่ได้หรือไงกูอยากทำ combo อ่ะ combo มาทำเลยละ แนะนำให้ทำแบบนี้ให้ใช้ skill นี้ก่อนแล้วปัดตุ้มแบบนี้เลย ใช้ต่อกันได้แล้วทำ damage เยอะแต่พอดีว่าใช้แค่โยทีเดียวมันก็ตาย อืม เอาสิ วิชาดาวตกหยอ มาสิ วิบอสใหญ่วะ ใช้เลยแล้วกันถ้าไม่ตาย skill นะผมชอบมากมันจะกระโดดขึ้นแล้วก็ลงมาทำ damage เออดีมากแล้วก็รู้ไหมมันดีตรงไหนเวลาเราใช้ skill นะแบบอีกฝ่ายมันจะโจมตีเราใช่ไหมเราใช้ skill เนี้ยแล้วก็จะกระโดดขึ้นไปแล้วอีกฝ่ายก็โจมตีเราไม่ได้สักพักหนึ่งเหมือนเป็นอมตะแป๊บเดียวเอง ผมเล่นทำบอสออกมันทำยังไง อืม มาพี่ไอ้เรากระจายแค่นี้มันทำ damage ให้บอสได้เหรอวะกูก็งงมานานแล้ว อืมอุ้ยปลาแขนเนื้อปลาโดนแขนก็ไม่เจ็บนะ เออ combo แล้วไง combo หืม combo โอเคโอเค ฮิวไว้ก่อนฮิวให้บอสไงบอส <laughs> เออฮิวให้บอส คนดีอะคนดี combo combo มาแล้วมาถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายไม่ต้องใช้ด้วยเออใช้ตอนท้ายๆให้เท่หน่อย มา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  ใครบอกว่าผมเล่นการผมยอมรับแต่ผมว่ามันจะตายมาคิวถ้าไม่ตายป้าม หล่อเท่อะถึงจะเป็นผู้หญิงก็เถอะ โหดใครที่โอ้ยระดับ A ด้วยไอ้อาคาสะ S ครับมา โหดมากตัวนี้ ให้แนะนำให้เอาไปใช้เลยราคาถูกนะลืมบอกราคาเลย แป๊บนึงเดี๋ยวไปดูราคาก่อนนะ ราคาของคุณเธอนี่จะประมาณเท่าไหร่วะลืมชื่อเอ้ยไม่ใช่ลืมราคา คุณเธอเหมือนจะเป็น คุณเธอนี่ไม่ต้องซื้อก็ได้นะเพราะว่าคุณเธอได้ฟรีใช่ไหมเออใช่คุณเธอไม่ต้องซื้อ คุณเธอได้ฟรีแต่ถ้าคุณรีบร้อนอ่ะแบบ ไม่ขี้เกียจเอาจัดด่านแบบ เออเริ่มต้นมาคุณก็ได้แล้วแบบคุณเธอได้ฟรีเลยอ่ะคือแบบ เคลียร์ด่านก็ได้ตัวละครเธอแล้วแต่ถ้าคุณรีบร้อนอยากจะซื้อเธอราคาประมาณสักสองร้อยแค่นั้นแหละกดไลค์กดแชร์ด้วย บาย